สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นัดจะมาแนะนำวิธีการดูใต้องค์กรของเราหรือในทีมของเราอะค่ะ ว่ามีใครบ้างที่เข้าผ่านลิงก์ของเรามาจากการที่เราน่ะนำลิงก์ไปแชร์ในโซเชียลต่างๆ หรือมาดูว่าในองค์กรของเรามีใครบ้างที่อัปเกรดแล้ว มีใครบ้างที่ยังไม่ได้อัปเกรดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เข้ามาที่แอปเสร็จปุ๊บนะคะ จะเจอในส่วนของหน้าแรกตรงนี้เป็นหน้าช้อปปิ้งอะนะคะ เราไม่ต้องเราเข้าไปที่บัญชีฉันค่ะ เพื่อที่จะดูองค์กรของเราในหน้าบัญชีฉันเนี่ยก็จะมีรายได้ของฉัน มีทีมของฉัน เราไปดูที่ทีมของฉันค่ะ แล้วไปดูที่สมาชิกทั้งหมดนะคะของเรา สมาชิกทั้งหมดของเราจะเห็นว่าจะโชว์ว่าทีมของฉันมี หนึ่งพันสามร้อยสี่ คน หนึ่งพันสามร้อยสี่ คนก็จะแยกเป็นในส่วนของลูกค้า หนึ่งพันห้าสิบห้า Preferred Shopper คือ พี เอส พี เอส เนี่ย สองร้อยสี่สิบหก คน เอ เอ็ม สาม เราอยากรู้ว่าลูกค้าตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ คือ หนึ่งศูนย์ห้าห้า หนึ่งพันห้าสิบห้า คนคือทั้งทีมถูกไหมคะ เรากดเข้าไปดูเราจะเห็นว่าที่เราเป็นคนเชิญเอง ที่เขากดเข้าลิงก์ของเรามา มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ท่าน แต่สำหรับในทีมเนี่ย เอ่อ สมาที่ในทีมของเราเชิญกันมาเองเนี่ยค่ะ ทั้งหมด หนึ่งพันสิบเอ็ด ท่าน มีใครบ้างตรงนี้เราจะเห็นค่ะ วันนี้ วันนี้ เมื่อวานนี้ อันนี้เมื่อวานนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นมันก็จะบอกวันที่ บอกเวลานะคะ อันนี้เป็นในส่วนของว่า เอ่อ ที่ยังไม่ได้อัปเกรด ถ้าเราอยากจะ เอ่อ ไปติดตามเขา เราก็แค่กดเข้าไปที่ตัวเขาเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นเลยว่าเป็นใครสายงานใครของเรา อย่างคนนี้ก็คือเป็นใต้สายงานของน้องต้า ก็ใต้สายงานของพี่ธนาธรอีกทีนึง คุณเพชรพันล้านเนี่ยค่ะ เป็นคนแนะนำพี่คนนี้เข้ามานะคะ ถ้าเราอยากติดต่อเขาก็อาจจะเป็นเบอร์เขาไปหรือกดที่ตรงรูปโทรศัพท์เนี่ยค่ะ ถ้าเขามี WeChat มี WhatsApp เนี่ยมันก็จะสามารถคุยกับเขาได้ อย่างคนเนี้ยก็มีเนาะ แต่เราไม่คุย หรือจะเมมเบอร์เขาไปก็ได้ค่ะ แล้วก็ไป ไปตามเขาต่อได้ อย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนตรงนี้คือที่ ที่สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้อัปเกรด เราจะมาดูว่าในทีมของเราที่อัปเกรดแล้วมีใครบ้าง เราก็กดเข้าไปที่ Preferred Shopper ก็จะมีฉันเชิญ ทั้งหมดที่เราเชิญเป็นคนเชิญเอง และสมาชิกอื่นเชิญก็หมายถึงว่าในทีมของเราที่เชิญเข้ามา ตรงนี้ค่ะ ก็จะแจ้งบอกวันเวลาที่เข้ามาด้วย แบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าใต้องค์กรของเรามีใครบ้างที่อัปเกรดแล้วยังไม่อัปเกรด มีใครบ้างที่ขึ้น เอ เอ็ม ไหนไปดูซิ นี่ก็จะมีของที่เราแนะนำตรงมีสองท่านแล้ว ที่สมาชิกในทีมเป็นคนแนะนำก็หนึ่งท่านแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้การซื้อของทีมเรากดเข้าไปดูค่ะ ก็จะเห็นว่าในทีมเนี้ย เอ่อ มีใครซื้อสินค้าบ้าง เนี่ยค่ะที่เราจะได้ อันนี้มี เอ่อ เอ่อ อันนี้ใต้ ถ้า ถ้าอย่างเงี้ย เจ็ดสิบห้า บาท คือใต้สายงานที่เป็น เอ เอ็ม แล้วเนี่ย ใต้สายงานของคุณ Apple Apple เป็น เอ เอ็ม แล้ว Apple จะได้รับ เอ่อ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่นัดเนี่ยเขาใต้สายงานของ เอ ที ของเรา เอ เอ็ม ของเรา เราจะได้ เจ็ดสิบห้า บาท อย่างนี้เราจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท อันนี้ใต้สายงานที่คนที่ยังไม่ได้เป็น เอ่อ ไม่ได้เป็น เอ เอ็ม แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ก็จะมีขึ้นมาทั้งหมด ทั้งที่มาสั่งซื้อสินค้า เอ่อ ช้อปปิ้ง แล้วก็ทั้งที่คนที่มา เอ่อ สมัครเป็นนักธุรกิจ เราก็จะเห็นหมดเลยการซื้อตรงนี้นะคะ จะเห็น เอ่อ estimate เนี่ย estimate for เอ่อ reward เนี่ยคือคะแนน คือคะแนนก็คือเงินนั่นเองที่จะ ที่เราจะได้นะคะ เนี่ยตรงตัวแดงเนี่ยค่ะ เจ็ดสิบห้า บาทนี่คือเราได้ เจ็ดสิบห้า บาท เข้าไป หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เราได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อันเนี้ยที่ว่าจะแยกเป็นในส่วนของ เอ่อ มาช่วงแรกแล้วก็มาช่วงตีสอง ก็คืออีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ตอน ตอนครึ่งแรกเขาจะแบ่งให้สำหรับคนที่เป็น เอ เอ็ม เนี่ยจะมีเป็นค่าบริหาร แยกเป็นค่าบริหารกับค่าดูแลทีมงานให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแยกเงินออกเป็นสองส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บวก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเอง ที่ ที่เราต้องได้แบบนี้ค่ะ แต่ก็จะแยก แยกจ่ายเนาะ ตรงนี้แล้วก็ ก็ลองเข้าไปดูนะคะ ลองดูเนี่ยวันนี้รายได้ของนะทำมาเดือนกว่าๆเองก็ได้มาทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ขึ้นมา หนึ่งสองศูนย์สาม กดเข้าไปดู วันนี้ก็ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยเก้า บาทแล้วค่ะ ตอนนี้ยอดขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า บาทนะคะ ลองไปดู ลองไปดู ลองไปกดเล่นกันนะคะ ส่วนตรง ตรงที่มีคนถามมาว่าบัตรส่วนลดตรงนี้ค่ะ บัตรส่วนลดก็คือตรงนี้ที่เราได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทอะค่ะ เขาจะแยกออกมาเป็นอย่างนี้ให้เรานะคะ ลองกดเข้าไปดู อันนี้นะก็ใช้ไป เวลาเราไปช้อปปิ้งอะค่ะ อย่างของเราที่ใครที่อัปเกรดเข้ามา แล้วเรา เราไปช้อปปิ้งเนี่ย มันจะมาดึงตรงนี้เลย อย่างวันนี้นะใช้ไปรายการมันก็จะเหลือ สิบแปด ปกติมี สิบเก้า นะคะ แล้ววันนี้นะช้อปปิ้ง ตัวนาฬิกาไปตรง hot sale นาฬิกาซื้อไปเรือนหนึ่ง ก็จะดึงออกไปใช้ ห้าสิบ บาท ตรงนี้มันก็จะเหลือ สิบแปด รายการ เรา เราจะดูว่าเราใช้ไปแล้วเท่าไหร่เนี่ยค่ะ กดเข้าไปตรง user เห็นไหม เราใช้ไป สาม สาม คูปองแล้ว อันไหนที่หมดไปแล้วที่เราใช้ไม่ทันเนี่ยค่ะ มันก็จะแจ้งมาตรง expire เนี่ยหมดไปแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ อันนี้คือเสียไปเลยฟรีๆ อันนี้ที่เหลืออยู่ที่เราจะต้องที่เราสามารถใช้ได้ สังเกตด้านล่างอะค่ะ จะมี เอ่อ วันที่บอกกำหนดจากอย่างเงี้ยค่ะ วันที่สี่เดือนสอง ถึงวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบสอง เอ่อ วันที่สองเดือนแปดเงี้ยค่ะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีก็จะหมดนะคะ อืม นี่ค่ะสำหรับคนที่ต้องการติดต่อพนักงานคือนี่ค่ะ ติดต่อพนักงานช่องนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็เราก็ไปติ๊กว่าเราจะติดต่อเรื่องอะไร เราไม่ต้องการคุยกับหุ่นยนต์เราก็ลบกากบาทหุ่นยนต์ไป กดลิงก์ติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็กดลิงก์ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ ก็จะเป็นคนพูดที่ไม่ใช่ robot นะคะ โอเคค่ะ ลองไปเล่นดูแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัดแชร์แนะนำเรื่องอื่นๆอีกนะคะ